สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะกลับมาพบกับคุณครูปลานะคะในบทเรียนออนไลน์วิชาวิทยาการคำนวณน,นะคะห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะในคลิปนี้นะคะจะเป็นของพี่ชั้นประถมศึกษา ปีที่กนะคะก็คือพี่ป6ของเรานั่นเองนะคะซึ่งในหัวข้อวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะก็เป็นการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะน,นะคะเด็กๆเรียนกันมาหมดแล้วนะคะเรื่องของการแก้ปัญหาในรูปแบบต่างๆนะคะตั้งแต่ชั้นป1ป2ป3ป .4 ป .5 นะคะในของป6นะคะเน <Oscar. S 2> ื้อหาของป6กเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่มีความยากขึ้นนะคะเกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะตรรกะคืออะไรตรรกะก็คืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ เชิงคณิตศาสตร์นะคะและยังต้องใช้เหตุผลนะคะเข้ามาร่วมด้วยนะคะมนจึงเรียกว่าเหตุผลเชิงตกกรรกะนั่นเองนะคะวันนี้เนาะคุณครูมีกิจกรรมนะคะที่จะเป็นกิจกรรมตัวอย่างไปสถานาการจำลองนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยลองฝึกแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตกกรรกะนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายเนื้อหาการบางส่วนนะคะว่ามันมีวิธีการมันมีแนวคิดหลักการยังไงนะคะโดยผ่านกิจกรรมนะคะผ่านสถานาการณ์จำลองต่าง ที่เอามาให้ทำนะคะคุณครูค,คิดว่ามันน่าจะเข้าใจง่ายกว่าการที่เราจะต้องมานั่งอธิบายเนื้อหาเป็นสไลด์เป็นสไลด์แบบนี้นะคะโอเคมาที่กิจกรรมที่1น,นะคะสถานการณ์จำลองแรกเลยนะคะก็คือร้านน้ำดื่มแห่งหนึ่งนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อน้ำดื่มราคาขวดละ10บ,บาทนะคะจำนวน4ขวดแถมฟรี1ขวด ถ้าแพรมีเงิน130บาทต้องการซื้อน้ำดื่มจำนวน16ขวดแพรควรวางแผนการซื้อน้ำดื่มอย่างไรนะคะอันนี้ร้านน้ำดื่มแห่งหนึ่งนะ,ะเขามีโปรโมชั่นนะคะซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดนะคะน้ำดื่มเนี่ยขวดละ10บาทเรามีเงินนะคะแพรมีเงิน130บาทแพรต้องการซื้อน้ำดื่มจำนวน16ขวดนะคะแพรควรจะวางแผนการซื้อน้ำดื่มอย่างไรอ่าตรงนี้นะคะเด็กๆลองวางแผนดูนะคะลองวางแผนดูก่อนนะ ว่าจะมีวิธีการซื้อน้ำดื่มอย่างไรนะคะเราอาจจะพอดคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วลองไปฝึกทำดูก่อนนะแล้วก็มาเปิดดูต่อว่าฉเฉลยที่คุณครูฉเฉลยให้ดูแนวคิดตรงก,กันกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่านะคะแนะนำว่าให้เด็กๆลองนะคะเด็กๆลองทำลองคิดดูก่อนเนาะแล้วมาเช็กกันนะคะว่าถูกต้องไหมนะคะคุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะ ไปลองคิดแล้วนะคะว่าเด็กๆจะมีแนวคิดในการซื้อน้ำดื่มนี้อย่างไรนะคะภายในเงิน130บาทซื้อน้ำจำนวน16ขวดนะคะคุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะไปวางแผนกันมาแล้วนะเราก็จะมาดูค่ะน,นี้จะเป็นแนวคิดของคุณครูเองนะคะเป็นแนวคิดของคุณครูนะว่าคุณครูเลือกใช้นะคะวิธีการซื้อน้ำดื่มนะคะ ามราคาโปรโมชันเลยค่ะตามโปรโมชั่นของร้านร้านบอกว่าโปรโมชันก็คือซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดนะคะเพราะฉะนั้นคุปันเลือกซื้อแบบนี้ค่ะซื้อน้ำสี่น้ำดื่ม4ี่ขวดนะคะเขาจะแถมน้ำดื่มมาให้เรา1ขวดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจ่ายเงินเราจ่ายเงิน40บาทอ่าเราจ่ายเงิน40บาทเราจะได้น้ำดื่มจํานวน5ขวดเห็นไ,ไหม ส0บาทได้น้ำดื่มจำนวน5ขวดครูปาทำแบบนี้3เซตก็คือซื้อแบบนี้ค่ะ3ครั้งนะคะก็คือใช้เซตนี้ในการซื้อนะคะครั้งที่2ครูปาก็ซื้ออีกน้ำดื่ม4ขวดนะคะสขวดจ่ายเงิน40บาทเห็นไหมคะได้น้ำดื่มจำนวน5ขวดอ่ะตอนนี้ครูปาก็มีน้ำดื่มทั้งหมด10ขวดใช้เงินไป80บาทน,นะคะ รั้งอีกอีกครั้งหนึ่งค่ะป้าก็ซื้อเหมือนเดิมค่ะ4ขวดจ่ายเงิน40บาทนะคะได้น้ําดื่มทั้งหมด5ขวดเห็นไหมคะตอนนี้เราซื้อน้ําดื่มทั้งหมดทั้งหมดกี่ขวดคะ1 2 3 4 4ขวด3ครั้งก็คือ12ขวดตอนนี้เราซื้อน้ำดื่มทั้งหมด12ขวดในเงินในราคา120บาทนะคะ แล้วเราก็ได้แถมได้น้ำดื่มที่เป็นขวดแถมมาอีก3ขวดตอนนี้เรามีน้ำดื่มทั้งหมดกี่ขวดคะ15ขวดนะคะเราจ่ายเงินไป120บาทเพราะฉะนั้นในโจทย์ต้องการให้เราซื้อ16ขวดใช้เงิน130บาทแน่นอนว่าตอนนี้เราจะเหลือเงินอยู่10บาทอ่า10บาทเราเราจะได้น้ำอีก1ขวดเห็นไหมคะเราจะได้น้ำอีก1ขวด เท่านี้ทั้งหมดเราก็จะซื้อน้ำได้16ขวดแล้วค่ะในเงินที่เรามี130บาทนั่นเองนะคะเห็นไหม15บวกอีก1เป็น16นะคะแล้วก็ซื้อน้ำดื่มในราคา130บาทได้นะคะ,ะแนวคิดของเด็กๆเ,เหมือนกันกับคุณครูหรือเปล่านะคะถ้ายังไงนะคะเด็กๆลองทำดูอีกทีนึงนะคะเผื่อใครมีแนวคิดแบบอื่นนะคะโอเคค่ะ แนวคิดและหลักการต่างๆเมื่อกี้ที่คุณครูพูดถึงนะคะการแก้ปัญหาต่างๆเด่ดเด็ๆจะต้องรู้จักการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะเห็นไหมครูปาแยกออกมาทีละส่วนทีละส่วนนะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยแนวคิดนะคะในการแก้ปัญหาจะมีอยู่3แนวคิดนะคะแนวคิดที่1ในกรอบสีเหลืองนะคะก็เป็นแนวคิดการทํางานแบบลำดับเช่นอะไรบ้างเช่นการบอกลําดับ ของการปลูกต้นไม้การบอกลำดับของการทำกิจวัตรประจำวันการบอกอาการแสดงลำดับของการอะไรอ่ะล้างจานนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการคิดแบบลำดับนะคะส่วนอันที่สองคือแนวคิดแบบมีเงื่อนไขนะคะเรามักจะเจอบ,บ่อยๆนะคะในโจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ เขาจะมีเงื่อนไขมีกฎเกณฑ์มีหลักเกณฑ์ให้ในการแก้ปัญหาข้อนั้นๆหรือในสถานการณ์นั้นๆน,น,นะคะเราจะต้องแก้ปัญหาตามสถานการณ์ตามเงื่อนไขที่เขากาหนดขึ้นมานะคะอีกแนวคิดหนึ่งออออของกรอบสีแดงนะคะขณป้าปขออนุญาตย้อนมาอีกนิดนึงโทษทีคะ่ะในกรอบสีแดงนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นสถานการณ์ซื้อน้ําดื่มเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการ ใช้แนวคิดแบบมีเงื่อนไขนะคะในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะและสุดท้ายในกรอบสีม่วงนะคะก็คือแนวคิดแบบทางานแนวคิดการทํางานแบบวนซ้ำนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นการเล่นเกมต่อจิกซอ,อการใช้คําสั่งลูปในการเล่นเกมนะคะเห็นไ,ไหมคำสั่งลูปก็คือคําสั่งวนซ้ําอะไรก็ตามที่มันเกิดการทํางานซ้ําๆใช้วิธีการนั้นในการแก้ปัญหาหลายๆครั้งนะคะเขาจะเรียกมันว่าการทํางานแบบวนซ้ํานั่นเอง สรุปนะคะก็คือแนวคิดในการแก้ปัญหานะคะชโดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะจะมีอยู่3ส่วนนะคะมีอยู่3ข้อก็คือ 1. แนวคิดการทํางานแบบลําดับ 2. แนวคิดการทํางานแบบีเงื่อนไขและ3ก็คือแนวคิดการทํางานแบบบนสานะคะโอเคนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆเรียงลําดับภาพที่มีน้ําหนักมากที่สุดไปหาน้ําหนักน้อยที่สุดนะคะ โดยคุณครูจะมีรูปภาพให้เด็กๆแบบนี้เด็กๆลองดูนะคะว่า,เ,าเด็กๆจะสามารถเรียงลําดับน้ําหนักได้ไหมนะคะโอเคเอ่ะค,คุณครูค,คิดว่าเด็กๆน่าจะน่าจะพอทำแบบฝึกหัดอันนี้ได้นะคะอันที่รูปภาพขอโทษคะ่ะรูปภาพที่มีน้ําหนักมากที่สุดนะคะก็คือเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะคะอขอโทษคะ่ะเขียนผิดอ่ะก็คือเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะคะ จะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าเฮลิคอปเตอร์มีน้ําหนักมากที่สุดดูนะภาพที่1นนะคะหมี1ตัวเนี่ยน้ำหนักเท่ากับลูกบอล2ลูกแสดงว่าตอนนี้อะไรหนักมากที่สุดคะภาพที่1อะไรหนักมากที่สุดอา่าภาพที่1คือน้องหมีหนักมากที่สุดนะคะและลูกบอลหนักน้อยที่สุดเพราะลูกบอลสองลูกเท่ากับน้ําหนักหมี1ตัวนะคะส่วนต่อมาในรูปที่2อ่ะต่อมาในรูปที่2นะคะน้าหนัก ของน้องหมีสองตัวนะคะเท่ากับน้ำหนักเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อะไรหนักมากที่สุดแน่นอนค่ะเฮลิคอปเตอร์หนักมากที่สุดนะคะตรงนี้คือน้องหมีหนักมากที่สุดเฮลิคอปเตอร์หนักมากที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนักมากที่สุดคือเฮลิคอปเตอร์และรองลงมาก็คือน้องหมีและสุดท้ายก็คือลูกบอลนนเองนะคะอีกหนึ่งข้อค่ะอีกสักหนึ่งข้อนะคะอีกหนึ่งข้อนะอีกหนึ่งข้อนะคะมาดูกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะเรียงลำดับจากมากที่สุดไปน้อยที่สุดนะโอเคจากรูปภาพนะคะง่ายมากใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะแนวคิดเดียวกันกับแบบเมื่อกี้เลยนะคะหนักมากที่สุดก็คืออะไรคะก็คือ,อแชมพูที่เป็นขวดสีอ่สีอะไรนะสีฟ้านะคะต่อมาก็คืออะไรคะ ต่อมาก็คือขวดสีเขียวนั่นเองและสุดท้ายนะคะก็คือขวดสีชมพูนะคะเห็นไหมเห็นไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าขวดสีชมพูเนี่ยเห็นไหมคะเเมื่อใช้ขวดสีเขียว1ขวดเนี่ยก็ยังน้ําหนักมากกว่านั่นเองนะคะโอเคนะคะสําหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะคุณครูก็หวังว่าเด็กๆนะคะน่าจะพอใช้ กระบวนการต่างๆเนื้อหาต่างๆนะคะเอาไปใช้กับการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจําวันของเด,ด็กๆได้นะคะและคิดว่าน่าจะสามารถเอาไปใช้ในการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณของเด,ด็กๆได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ฝากไว้ให้เด,ด็กๆเพียงเท่านี้นะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องลาไปแล้วนะคะและกลับมาพบกันใหม่นะคะกับ ห้องเรียนวิทยาการคำนวณออนไลน์นะคะฝากกดสั b s c r i b e นะคะฝากกดติดตามนะคะช่องนี้ไว้ด้วยนะคะก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการเรียนในวิชาวิทยาการคำนวณมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเรื่อยๆนะคะโอเควันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ